เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตข่าวนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่กันนะคะ สำหรับใครที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ล่าสุดครม.เห็นชอบ นำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากสหรัฐ หนึ่ง ล้านตัน ภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก่อนผลผลิตในประเทศออกสู่ตลาด เพื่อลดผลกระทบและราคาข้าวโพดในไทย อัปเดตจากเพจ Facebook กรมประชาสัมพันธ์นะคะ ครม.เห็นชอบนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากสหรัฐ หนึ่ง ล้านตัน ภาษีอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก่อนผลผลิตในประเทศออกสู่ตลาดเพื่อลดผลกระทบและราคาข้าวโพดในไทย วันนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบตามข้อเสนอของคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หรือนบขพ เกี่ยวกับมาตรการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การผลิตในประเทศ และความต้องการของอุตสาหกรรมปศุสัตว์ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มาตรการสำคัญที่ครม.เห็นชอบมีดังนี้นะคะ หนึ่ง กำหนดมาตรการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากแหล่งผลิตที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเผา เพื่อสนับสนุนนโยบายลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ข้ามพรมแดน และสร้างแรงจูงใจให้ประเทศคู่ค้าพัฒนาเกษตรกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอง บริหารการนำเข้าภายใต้กรอบองค์การการค้าโลก หรือ ดับเบิลยู ที โอ โดยกำหนดให้ผู้นำ โดยกำหนดให้ผู้นำเข้ารับซื้อข้าวโพดในประเทศในอัตรา สาม ส่วนต่อการนำเข้า หนึ่ง ส่วน เพื่อรักษาสมดุลตลาดและคุ้มครองเกษตรกรไทย สาม ปรับโควต้าและอัตราภาษีนำเข้าใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากเดิมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ให้องค์การคลังสินค้าหรืออคส.เป็นผู้นำเข้าเพียงรายเดียว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เปิดให้อคส.และผู้นำเข้าทั่วไปสามารถนำเข้าได้ ปรับอัตราภาษีในโควต้าเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มปริมาณโควต้านำเข้าจาก ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ตัน เป็น หนึ่ง ล้านตันต่อปี ส่วนการนำเข้านอกโควต้ายังคงอัตราภาษี เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และค่าธรรมเนียมพิเศษตันละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ผลจากการเจรจากับสหรัฐ การปรับโควต้านี้เป็นผลจากการเจรจามาตรการกำแพงภาษีตอบโต้ของสหรัฐอเมริกาเพื่อรักษาผลประโยชน์ทางการค้าไทย และป้องกันผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอาหารสัตว์ภายในประเทศ อย่างไรก็ตามนะคะ กระทรวงพาณิชย์ชี้แจงว่า แม้การนำเข้าข้าวโพดเพิ่มขึ้นอาจมีผลต่อราคาในประเทศ แต่ความต้องการใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในอุตสาหกรรมยังสูงกว่าปริมาณที่ผลิตได้ ภายในประเทศอย่างมากจึงจำเป็น ต้องนำเข้าเพื่อเกิดความสมดุลในห่วงโซ่อาหารสัตว์ ปรับช่วงเวลานำเข้าใหม่ป้องกันผลกระทบผลผลิตในประเทศ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ปรับช่วงเวลาการเปิดโควต้านำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากสหรัฐ จากเดิม หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมของทุกปี เป็น หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบ มิถุนายน เพื่อไม่ให้กระทบต่อช่วงที่ผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศออกสู่ตลาดช่วงกันยายนถึงธันวาคม นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลย้ำนะคะ แม้ว่ามาตรการนี้จะเป็นผลจากการเจรจาการค้ากับสหรัฐ แต่รัฐบาลจะดูแลไม่ให้เกษตรกรไทยได้รับผลกระทบ และจะบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกภาคส่วน รัฐบาลยังคงยึดมั่นในเป้าหมาย สมดุลระหว่างเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม พร้อมผลักดันการผลิตวัตถุดิบอาหารสัตว์ภายในประเทศให้เพียงพอในระยะยาว ครม.เห็นชอบนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากสหรัฐ หนึ่ง ล้านตัน ภาษีอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก่อนผลผลิตในประเทศออกสู่ตลาด เพื่อลดผลกระทบและราคาข้าวโพดในตลาดไทยนะคะ อัปเดตวันนี้ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด